สวัสดีค่ะนักเรียน ที่สอบผ่านข้อเขียน AFS รุ่นที่ 60 นะคะ รวมถึงคุณครูผู้ประสานงานประจำโรงเรียนด้วยค่ะ ขั้นแรกคุณครูขอแสดงความยินดีนักเรียนทุกคนนะคะ ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอชี้แจงการเลือกประเทศและการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ของ AFS รุ่นที่ 60 นะคะ ขั้นแรกค่ะคุณครูขออธิบายในเรื่องของกลุ่มภาคพื้นทวีป ซึ่งแบ่งเป็นภาคพื้นทวีปใต้และภาคพื้นทวีปเหนือนะคะ ภาคพื้นทวีปนั้นเป็นเรื่องของระยะเวลาค่ะ ภาคพื้นทวีปใต้จะเดินทางช่วงต้นปี 2564 ส่วนภาคพื้นทวีปเหนือจะเดินทางช่วงราวๆกลางปีนะคะ ก็คือประมาณเดือนกรกฎาคม สิงหาคมกันยายนราวๆนั้นนะคะ ของปีถัดไป ทีนี้ในเรื่องของการเลือกประเทศนักเรียนแต่ละคนจะมีรหัสนำหน้าไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นรหัส 10 นะคะ 108383 คือรหัสของจังหวัดภูเก็ต 10 นั้นประเภททุนทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นทุนรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็จะเป็นรหัส 99 และทุนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นรหัส 88 ในประเภททุนทั่วไปสีชมพูนะคะ นักเรียนสามารถเลือกประเทศได้ตามโควต้าที่ได้รับการจัดสรรมา ส่วนทุนรัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้นนะคะ นักเรียนจะต้องไปคัดเลือกระดับประเทศอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ทุนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ รหัส 88 AFS ประเทศไทยจะเป็นผู้จัดสรรประเทศให้นะคะ เรามาเริ่มต้นที่ทุนทั่วไปรหัส 10 ก่อนนะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้ตามประเทศตามโควต้าที่จังหวัดภูเก็ตได้รับ ซึ่งปีนี้ได้รับถึง 65 คนนะคะ แต่ละประเทศก็จะมีจำนวนนักเรียนแตกต่างกันออกไป เมื่อนักเรียนคลิกเลือกประเทศนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจะมีวงเล็บว่าเป็นโควต้าการแข่งขันระดับจังหวัด เป็นการแข่งขันระดับภาค ถามว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเขาระบุว่าเป็นโควต้าระดับจังหวัดนะคะก็จะเป็นการแข่งขันภายในจังหวัดภูเก็ตเท่านั้น ถ้าลูกคะแนนสูงสุดท่ามกลางผู้เข้าแข่งขันในจังหวัดภูเก็ต หนูก็จะได้รับคัดเลือกประเทศนั้นไป แต่ถ้าเกิดในวงเล็บเขียนว่าเป็นการแข่งขันระดับภาคนะคะ หนูจะถูกส่งเข้าไปยังแข่งขันกับเพื่อนคนอื่นๆที่อยู่ในภาคใต้ด้วยกันนะคะ เช่นนักเรียนเลือกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หนูได้คะแนนสูงสุดเลยค่ะ ในกลุ่มเพื่อนที่เลือกสวิตเซอร์แลนด์ของระดับภาคใต้ หนูก็จะได้รับคัดเลือกไปสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอแนะนำว่า ถ้านักเรียนต้องการจะเลือกประเทศขอให้นักเรียนศึกษาประเทศแต่ละประเทศก่อนเพราะแต่ละประเทศนั้นเขาจะมีเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นอายุ เกรดนะคะสองตัวนี้สำคัญมากถ้าเกิดอย่างเช่นประเทศเยอรมันเขาก็จะมีแรงอายุของวันเกิด ถ้าเกิดว่าลูกเกิดก่อนหรือเกิดหลังไม่ตรงตามแรงที่ประเทศเยอรมันกำหนดหนูก็ไม่สามารถที่จะเลือกประเทศเยอรมันได้ หรือนักเรียนเลือกแล้วเกรดของหนูประเทศนี้กำหนดมาว่าจะต้องได้เกรด3หมดเลย นะคะแต่หนูมีเกรด2หนูก็ไม่สามารถที่จะเลือกประเทศนั้นได้ถือว่าเป็นการถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะดังนั้นคุณครูแนะนำให้นักเรียนศึกษาคุณสมบัติของแต่ละประเทศนั้นๆด้วย ทีนี้เรามีทุนให้เท่าที่นักเรียนทราบตอนนี้นะคะก็คือทุนรัฐบาลสหรัฐอเมริกาสีเขียวและก็ทุนสีม่วงก็คือทุนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์แต่ถามว่าทุนประเภททั่วไปเนี่ยมีทุนให้ไหมปีนี้เป็นปีที่พิเศษ AFS สนับสนุนนักเรียนที่ได้รับ ทุนนะคะสำหรับกลุ่มประเทศ ทุน กลุ่มประเภททุนทั่วไปนะคะ 200,000 บาท ซึ่งนักเรียนที่ได้คะแนนสูงสุดในระดับจังหวัดภูเก็ต หนูก็จะได้ทุนนี้ 200,000 แต่หนูจะต้องส่งแฟ้มนะคะส่งแฟ้มประวัติของตนเองซึ่งนักเรียนจะต้องไปศึกษาในระเบียบการให้ชัดเจนว่า หนูจะต้องส่งอะไรบ้าง นะคะซึ่งจะมีการประกาศผลมาอีกครั้งหนึ่งค่ะว่านักเรียนมีโอกาสได้สอบชิงทุนอันนี้ นะคะส่งแฟ้มข้อมูลเพื่อไปชิงทุนนะคะ นักเรียนจะต้องศึกษาระเบียบการในหน้าที่3ให้ชัดเจน ค่ะซึ่งคุณครูก็จะโทรไปเพื่อประสานงานอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเด็กๆเตรียมตัวทำแฟ้ม แล้วก็เมื่อนักเรียนผ่านเกณฑ์และได้รับคัดเลือกหนูก็จะได้รับเงิน 200,000 บาทนั่นเองค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะคุณครูได้แปะ QR code เอาไว้นักเรียนสามารถสแกนแล้วก็ปริ้นเอกสารเป็น PDF นะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินบริจาคสมทบทุนค่ะ ขอให้นักเรียนสังเกตหมายเหตุนะคะ เงินอัตราเงินบริจาคสมทบทุนนั้นที่เขากำหนดของแต่ละประเทศมายังไม่ได้รวมค่าตั๋วเครื่องบินไปกับระหว่างประเทศนะคะรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆอาทิเช่นการตรวจ เชื้อนะคะการตรวจเชื้อโควิด -19 หรือแม้กระทั่งการเข้าพักแบบ State Quarantine นะคะทั้งหมดนี้ ทางนักเรียนและผู้ปกครองจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะข้ามในเรื่องของอัตราเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะไปก่อนนักเรียนสามารถศึกษาข้อมูลเหล่านี้ได้ด้วยตนเองได้ ลำดับต่อไปค่ะ เมื่อนักเรียนเลือกประเทศเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว หนูจะต้องปริ้นใบสมัครสอบสัมภาษณ์มา1ใบ และหลังจากนั้นหนูก็เตรียมเอกสารเพิ่มเติม หนูไปเตรียมรูปภาพรูปถ่ายของตนเองนะคะ ขนาด 1 นิ้ว 2 รูป แปะที่บัตรประจำตัวผู้สอบสัมภาษณ์บนและล่าง เพราะท่อนบน มีท่อนหนึ่งนะคะ ส่งให้นักเรียนไปอีกท่อนหนึ่งเนี่ยทางเขตจะเป็นผู้เก็บเอาไว้ จึงต้องมีรูปภาพแปะทั้งบนทั้งล่างนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาสูติบัตร นักเรียนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง รับรองสำเนาให้ถูกต้อง นะคะ รับรองสำเนาถูกต้องนั่นเอง แล้วก็เซ็นชื่อกำกับนะคะ 3 ก็คือสำเนาแบบรายงานประจำตัวนักเรียน หรือสำเนาสมุดพก อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เอามารวมกัน 2 ปี 4 เทอม ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนอยู่ม.3 หนูถอยไป 2 ปีก็คือหนูต้องยื่นใบเกรดม.2 และม.1 ค่ะม.2 เทอม1เทอม2ม.1 เทอม1เทอม2 รวมแล้วเป็น 4 ภาคเรียนนะคะ สมุดพกได้ค่ะลูกนะคะ ไม่ยาก เพราะนักเรียนจะได้อยู่แล้ว และมีอยู่ที่นักเรียนอยู่แล้วนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่อยู่ในระเบียบการ ซึ่งได้อธิบายเอาไว้ชัดเจนค่ะ นักเรียนเรียงลำดับมาให้ถูกต้องนะคะ ตั้งแต่ 3.1 3.2 3.3 แล้วก็ปะหน้าไปด้วยใบสมัครสอบสัมภาษณ์นั่นเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เรามาดูกำหนดการการรับสมัครสอบสัมภาษณ์และการส่งเอกสารด้วยตนเองนะลูก ลูกส่งเอกสารเนี่ยพอลูกปริ้นสมัครเรียบร้อยแล้วลูกปริ้นออกมาแล้วเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วหนูเอาคลิปหนีบมาเลยค่ะ แล้วนำชุดนั้นนะคะมาส่งให้กับคุณครูภายในวันที่ 5 สิงหาคม นะคะ ในเวลาราชการที่อาคาร 1 ชั้น 3 ห้องพักครูภาษาอังกฤษ 138 นะคะ โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนั่นเองค่ะ นะคะ หากมีปัญหาอะไรอย่างไรคุณครูผู้ประสานงานประจำโรงเรียนของนักเรียนนะคะ รอ standby และให้ความช่วยเหลือนักเรียนอยู่แล้วนะคะลูก ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเด็กๆจะต้องส่งเอกสารให้คุณครูภายในวันพุธที่ 5 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะลูก เรามาดูกำหนดการในวันสอบสัมภาษณ์กันนะคะ เราสัมภาษณ์กันในวันที่ 9 สิงหาคม นะคะ 9 สิงหาคม 2563 นะคะ เราจะเริ่มสอบเวลา 8:30 น.ขอให้นักเรียนมาก่อนค่ะ 8:15 น.ปั๊บมานั่งรอหน้าห้องสอบ 8:20 น.ปั๊บนักเรียนเข้าห้องสอบเลยลูกนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าห้องสอบนั้น นักเรียนจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวผู้สอบสัมภาษณ์ ก็คือมันจะมีการแบ่งท่อนบนท่อนล่างใช่ไหมลูก อีกหนึ่งท่อนเนี่ยลูกรับไปเพื่อมาแสดงตัวตนในวันสัมภาษณ์ บัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวนักเรียนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เตรียม2อันนี้ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียนมาด้วยนะคะ 8:30 น.เราเริ่มทำข้อสอบเลยค่ะ ข้อสอบจะใช้เวลาเพียงแค่10นาทีเองนะคะ เป็นข้อสอบเขียนหมดเลยนะลูก เราสอบเสร็จตอนช่วงประมาณ 8:40 นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเก็บข้อสอบเสร็จแล้ว 8:45 นักเรียนจะเดินออกจากห้องสอบ เพราะห้องนั้นเนี่ยจะเป็นห้องสัมภาษณ์ต่อไป หนูรอนะคะ อีกห้องหนึ่งเป็นห้องพักนักเรียนเพื่อรอการสอบสัมภาษณ์เดี่ยว 9 โมงค่ะ เราจะเริ่มสอบสัมภาษณ์เดี่ยวเลย ในปีนี้เป็นปีที่เรางดกิจกรรมกลุ่มนะคะ จะมีการสอบสัมภาษณ์เดี่ยวเท่านั้นค่ะ ดังนั้นในเรื่องของการเตรียมตัว การแต่งกายยังคงเป็นเหมือนเดิม เหมือนทุกๆปีที่เราเคยทำมา คือเราจะไม่ใส่ยูนิฟอร์มของนักเรียนเลย ห้ามมีโลโก้ใดๆ แม้กระทั่งเสื้อแคมป์นะคะ เช่นเสื้อแคมป์ของโรงเรียนนักเรียนมีโลโก้อย่างเงี้ย เราไม่อนุญาตให้นักเรียนใส่เสื้อผ้าแบบนั้น ขอให้นักเรียนแต่งกายเป็นชุดสุภาพ กางเกงขายาวนะคะ ชุดสุภาพเรียบร้อยนะคะ เพื่อความเสมอภาค ไม่มีใครกรรมการจะไม่ทราบค่ะว่าลูกอยู่มาจากโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้โรงเรียนนี้นะคะ เพื่อความเสมอภาคของทุกๆคน การเตรียมอาหารค่ะ เนื่องจากเราไม่มีการสอบสัมภาษณ์กลุ่มนะคะ ไม่มีการทำกิจกรรมกลุ่มเพื่อ ทดสอบในภาคบ่าย ดังนั้น นักเรียนไม่จำเป็นต้องเตรียมอาหารมาในปีนี้นะคะ เมื่อนักเรียนสอบสัมภาษณ์เดี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้เลย การเตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียนอย่างที่คุณครูได้กล่าวไป ก็คือช่วง 8:30 ถึง 8:40 นั้น เรายังคงมีการสอบข้อเขียน เพราะฉะนั้นอย่าลืมปากกาดินสอยางลบมาให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้คุณครูขอชี้แจงสำหรับนักเรียนกลุ่ม 88 กลุ่ม 88 นั้นทางเขตภูเก็ตจะคัดเลือกจำนวน 2 คนเป็นตัวแทนของจังหวัด ยังไม่ได้ถือว่านักเรียนได้รับคัดเลือกเลยนะคะ การกระบวนการคัดเลือกยังไม่สิ้นสุด นักเรียนจะต้องดาวน์โหลดเอกสารทุนที่ www.afsthailand.org หลังจากนั้นนักเรียนทำเอกสารแยกเล่มตอนกตอนขอนะคะ แล้วก็ส่งที่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย ภายในวันที่ 17 สิงหาคม ซึ่ง ทาง AFS เขตภูเก็ตก็จะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำประวัตินะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดทางเขตจะเป็นผู้ดูแลสำหรับนักเรียนทุนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ทุนรัฐบาลสหรัฐอเมริกา นักเรียนทุกคนที่สอบผ่านข้อเขียน จะต้องดาวน์โหลดเอกสารจาก www.afsthailand.org เช่นเดียวกัน จะทำเอกสารแยกเล่มกขเหมือนกันนะคะ แล้วลูกส่งเอกสารเนี้ยค่ะ ขึ้นกรุงเทพเลยไปยังมูลนิธิ AFS ประเทศไทย ภายในวันที่ 28 สิงหาคม หนูส่งด้วยตัวเองขึ้นไปเลยนะคะ คุณครูแนะนำค่ะว่าให้นักเรียนนั้นส่งเอกสารก่อนวันที่ 28 อย่างน้อยสัก 2 วัน เพราะว่าการเดินทางการส่งเอกสารเราจะได้ไม่เจียนจวนตัว จนเกินไปนะคะ ส่งล่วงหน้าสักวันที่ 26 ลูกส่งได้แล้วนะคะ คำแนะนำสำหรับนักเรียนทุกๆคนค่ะ ก็คือขอให้ลูกอ่านระเบียบการอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ เพื่อความเข้าใจแล้วก็ไม่ผิดพลาดนะคะ เดินทางเพราะว่าการ กระบวนการที่ทาง AFS ได้เขียนไว้ในระเบียบการค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ แต่หากมีข้อสงสัยอื่นๆ นักเรียนสามารถติดต่อสอบถามคุณครูได้ในไลน์กลุ่มของเรานะคะ รุ่น 60 นี่แหละนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าไลน์กลุ่มก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ่ายรูป LINE ID อันนี้ค่ะ ไปส่งต่อให้กับเพื่อนๆเพื่อเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อกันได้อย่างรวดเร็วนะคะ หรือถ้านักเรียนต้องการจะสอบถามผ่านทาง direct message นะคะ ก็มี Facebook Page ของ AFS เขตภูเก็ตก็คือ AFS Phuket Chapter หรือโทรศัพท์มายังที่ศูนย์โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย ก็คือ 076-212-075 ต่อ 111 นะคะ Messenger สำหรับผู้ประสานงาน AFS เขตก็คือคุณครู Thanyamon Polput ก็พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษหนูก็จะเจอคุณครูเลยนะคะ ค่ะสำหรับข้อมูลทั้งหมดในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ การสมัครสอบการเลือกประเทศนะคะ คุณครูได้ให้ความรู้คร่าวๆนะคะ พอสมควรแล้วหากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะนักเรียนสามารถติดต่อคุณครูในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ